สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับพวกเราสารพัดแหลก ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กันที่ร้านฟันหมาล่า
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
เดินกันคนละทางเลยนะพวกมึง
ไม่ก็แบบว่าพาแบบว่าตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวพูดไปเลย
ให้เห็นภายในร้าน
นี่นะคะ ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง สับกันก็ถ่าย นี่ มีอะไรบ้าง
เป็นแบบที่นั่งกินเนาะพวกบาร์
อ่ะเดี๋ยวกูถ่ายให้มึงลองมาแนะนำไป
อันนี้เป็นเครื่องดื่มเหรอคะ
ใช่ค่ะที่นี่เครื่องดื่มก็จะมีทั้งแบบน้ำธรรมดานะคะเป็นน้ำโซดาค่ะต่างๆแล้วพวกเมนูชานมไต้หวัน
มีอะไรบ้างอะคะ
อันนี้เรา
ค่ะ
อ๋อชานม
ชาของใช่ค่ะชาตัวเนี้ยของเราสั่งพิเศษมาจากไต้หวัน
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
ถ่ายให้หน่อย
ชานำเข้าค่ะ
เจ้าของนี่เป็นคนจีนไหม
ไม่ใช่ค่ะเป็นคนไทยค่ะ
อ๋อไม่ใช่ คนไทย
แล้วแบบว่าเมนูไหนที่แบบว่ามาร้านแล้วแบบว่าต้องกินนะคะ
อ่า ต้องกินใช่ไหมคะ ถ้าแบบสายเมาก็ B52 น่าจะสุดๆแล้วค่ะ แต่ว่าหรือว่าถ้าจะเป็นชิลๆก็เป็นเหล้าปั่นง่ายๆหรือว่าจะเป็นน้ำลิ้นจี่โซดาก็ได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่ขายๆก็เราก็มีเบียร์นอกด้วย
ก็อย่าลืมนะคะใครชอบเมนูไหนก็มาเลือกทานกันได้
ใช่ มาที่ร้านได้เลยค่ะเลือกได้หลายแบบค่ะทั้งมีแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์
มีทั้งหม่าล่าและเครื่องดื่มนะคะ
ใช่
不要再叫我减肥，我的快乐在肚子里面。
ตอนนี้เราก็ไปอยู่กันที่โต๊ะแล้วนะคะ
男人的甜食魔鬼，
บรรยากาศของในร้านก็จะประมาณนี้
都是配合脸。已经决定不顶嘴，
เหมือนเราอยู่จีนหรือพัต
让我去吃甜点，回家在镜子面前捏捏肚子又后悔。真的不是我不够坚决，是上天给我太多机会，去品尝每一个幸福的滋味。不要再叫我吃货，还不是因为都是你宠着我。饼干糖果买一堆，奶茶店大杯都是你惹的祸。突然变成了吃货，还不是因为你
อยู่เหมือนแบบภัตตาคารจีน
เติมปะ
说说爱我，说什么外表不重要，
ไอออย
先不变人家身材好。
เดี๋ยวไม่พอก็สั่งอีกนะ
ยิ้ม
อันนี้เป็นกุ้งกระเบื้องหม่าล่านะคะ
เป็นไงออม
อ่า
เลิศ
บาง
อันนี้อะไรกิอันนี้อะไรนะคะ มันมี
กุ้งกระเบื้องหม่าล่าค่ะ
กุ้
กุ้งกระเบื้อง
งกระเบื้องหม่าล่านะคะ เป็นไงที่เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
อร่อยมาก
เป็นหม่าล่ายังไง
มันเป็นหม่าล่าแบบหม่าล่าจริงๆอ่ะที่ไม่ใช่แบบหม่าล่าข้างทาง5 บาท10 บาทคือมันคนละ
คือเป็นพริกของแท้
feel กันเลย
ถูกไหม
ใช่คือมันคนละ feel กันเลย อันเนี้ยจะเป็นเมนูที่แบบน่าจะกินได้ทุกคนมันไม่เผ็ดอ่ะ
เขามีให้เลือกระดับความเผ็ดกันด้วยนะคะที่นี่
เนี่ยอร่อยมาก
กุ้งกระเบื้องหม่าล่า
อร่อยมาก
ไม่มานี่มานี่ป้อน ป้อนกูหน่อย
ร้อนประมาณอย่างเงี้ย
ป้อนกูดิ
ยกไป
โมเมนต์
แฮก คืออะไรอะ
อร่อยมาก
อร่อยอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อันนี้อร่อยจริงๆทุกคนอร่อยแบบอร่อย
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือชีสอะไรทุกอย่างอะ
อะไรชีส
เอาปากมา
ชีสยืด
อืมอร่อย
อันนี้มันเอ็น อันนี้เอ็น อันนี้หมู
อันนี้กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ
ไม่ต้องบอกก็รู้ค่ะ
อันนี้กุ้ง กระเบื้อง
กุ้งกระเบื้องหม่าล่า อันนี้หัวหอม
ไปอ่ะ
น่าจะรู้กันนะคะ อันนี้คือไม้หม่าล่าหม่าล่าไม้ เป็นไงคะวันนี้
อร่อยมากค่ะ
อิ่มมาก อร่อยไหม
รส
เลยปะ
อิ่มมากค่ะถ้ามีโอกาสมาอีกก็จะมาอีกค่ะ
ปะกลับบ้านกัน ต้องมาอีกค่ะ
มาอีกค่ะมาอีก
ขอบคุณนะคะ
นานๆเชิญไปนะคะ
ค่ะ ไปค่ะ
ข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้าน
โซมาอาร้านอะไรนะ
ปัน
ฟันหม่าล่ามากนะคะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
บอกเลยว่าอร่อยจริงทำตามพูดตามกูด้วย
ต้องมาลอง
พูดตามกูว่าอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆอ่ะเอาใหม่หนึ่งสองเหมือนลูกเสือ
ให้มาเห็นทุกคนดิ
เยี่ยมจริง
อย่าเพิ่งเห็นยัง
เ
มาทำไงนะ หนึ่งสองสามอร่อยจริงจริงอร่อยจริงจริงอร่อยจริงจริงพูดด้วยสิ
ไปแล้ว
ไม่มีใครพูดเลยอะไปแล้วปะ ตัวยัง อันนี้เจ้าของร้านใช่ไหมคะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากนะคะ
อาหารอร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีกล้องด้วยค่ะเดี๋ยวถ่ายลง YouTube
ไอหัว
บ๊ายบาย
บายค่ะ
น้องขอบคุณมากค่ะ
ไปดูค่ะ ค่ะ
ชอบหมาชอบหมู เฮ้ยบอกชอบหมากินเดี๋ยวลงเดี๋ยวออกทำไม
มึงมันมีคนหนึ่งอะที่มันกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ย